สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่ปาจะมารีวิวแหวนนะ พอดีเพิ่งลงงานนะ พอดีเพิ่งลงงาน แล้วก็ ลงงานบางส่วนนะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงงานบางส่วนอ่ะลูกค้า วงนี้นะคะ วงนี้เป็น free size นะ free size นะคะลูกคือพี่ปาจะ <laughs> ลูกค้าบอกว่าคุณปาอย่าเอาเล็บบังอะค่ะเห็นแต่เล็บ ตอนนี้เล็บเย็นแล้วก็ตัดหมดแล้วนะคะ <coughs> ตัดเล็บจะไม่บังลูกค้าแล้วนะคะ อันนี้เป็นบุษราคัมบางกะจะ free size นะลูกค้านะ รุ่นนี้ free size งานเงินแท้นะ free size งานเงินแท้นะลูกค้านะ free size งานเงินแท้ รุ่นนี้ 450 บาทนะ 450 บาท พี่ปาเปลี่ยนงาน free size นะลูกค้า 450 บาท อันนี้พี่ปาเปลี่ยนทับทิม วงนี้นะคะ วงนี้เป็นเรือนเงินแท้นะลูกค้านะ ทับทิมแท้นะคะ วงนี้ 450 บาทนะ 450 บาท เดี๋ยวพี่ปาวัดไซส์ให้ 57 ค่ะลูกค้า 57 นะคะ 57 นี่นะ 57 เงินแท้นะคะ 57 เงินแท้นะ พี่ปาไม่ได้ชุบเพิ่มนะเขาชุบมาแล้ว แต่พี่ปาไม่ได้ชุบเพิ่มนะคะ ลูกค้าค่ะ พี่ปาไม่ได้ชุบเพิ่มนะคะ อันนี้เป็นงานโอเคค่ะ พี่ปาก็ใส่งานเงินแท้นี่พี่ปาใส่งานเงินแท้ใส่นอนใส่อะไรเงี้ย นี่นะ ใช้ทับทิมสีนี้แล้ว เปลี่ยนทับทิม 450 บาทค่ะลูกค้าค่ะ 400 ช่วงนี้ทำงานหนักค่ะ <laughs> เปลี่ยนวงนี้แล้วก็ พี่ปาเปลี่ยนอ๋อวงนี้ ตรงนี้เป็นงานเงินแท้นะลูกค้านะตอนแรกก็เป็น พลอยสีฟ้าเนาะเป็นพวกเพทายทีนี้ พี่ปาก็เปลี่ยนเป็นทับทิม แต่ตัวนี้รวนมาราคาสูงนะลูกค้า แล้วพี่ปาก็ใช้ทับทิมแบบเจียทับทิมอย่างเรียนเนาะทับทิมสวย เม็ดข้างนี้เป็น cubic zirconia นะ พวกนี้เป็น cubic zirconia หมดเลย แล้วเป็นงานเงินแท้ 450 บาทค่ะลูกค้า เรือนนี้มา 300 กว่าแล้วเนาะ57 นะคะ 57 57 นะคะ 57 57 450 บาท นะคะ อันนี้เงินแท้นะลูกค้านะ เงินแท้ อ๋อ พี่จะอยากนำเสนอวงนี้57พอดีอันนี้เป็นเงินแท้แล้วพี่ปาเปลี่ยนพลอยเป็นบุษราคัมบางกะจะ น้ำสวยนะพูดถึงอ่ะ น้ำสวย เงินแท้นะลูกค้านะ เงินแท้นี่เป็นงานเงินแท้นะลูกค้านะเงินแท้650 บาทค่ะ650 บาทไซส์57นะ เป็นงานเงินแท้นะ650 บาทไซส์57เดี๋ยว งานใหม่ให้ก่อนเนาะอ่ะลูกค้าดูจี้ อันนี้เป็นจี้ ไพลินนะ จี้ไพลินนะคะจี้ไพลิน ไพลินแท้ เรือนแฟชั่นนี่ แต่ก็ชุบหนามาแล้วลูกค้า ขอสร้อยก็ขอมาได้นะ650 บาทนะ อันนี้เป็นเรือนแฟชั่นนะ <coughs> เป็นเรือนแฟชั่นลูกค้า650 บาท ไพลินเม็ดไซส์โอเคเลย650 บาท อ่ะ อันนี้เป็นไพลินนะคะเป็นเรือนแฟชั่นนะลูกค้า450 57นะคะ450 บาทลูกค้า450 บาทนะ57 450 450อ่ะมีลงให้2วงนะอีกวงหนึ่งขายไปละลงให้2วง อันนี้แฟชั่นนะไม่ค่อยอยากลงแฟชั่นแล้วต่อไปก็จะเป็นเรือนเงินนะแฟชั่นจะไม่ลงให้ละจะเป็นเรือนเงินแต่ราคาจะแพงนิดหนึ่งนะคะ แต่ถ้าลูกค้างบน้อยก็ใช้เรือนแฟชั่นนะ62นะลูกค้า62เนาะ แฟชั่น62ทับทิมแท้450 บาทเนาะ450 บาทงานเนี้ยพองานสวยชุบหนา อันนี้เงินแท้นะคะพี่ปาเปลี่ยนจาก โอปอมาเป็นทับทิมทับทิมน้ำสวยมากนี่ อันนี้เป็นงานเงินแท้นะคะ จะกินกาแฟนะ ลืม57 57นะคะ1,250พลอยสวยลูกค้า57 1,250งานสวย ไม่ลงให้นะคะตอนนี้เล็บเยินนะคะ อ่ะลูกค้าอันนี้ชุบ 24K หนา5ไมครอน ทับทิมแท้ ชุบ 24K หนา5ไมครอนเดี๋ยวเช็ดหน้าพลอยก่อน ลูกค้าชุบ 24K หนา5ไมครอนนะคะอันนี้1,250นะพี่ปาชุบค่าชุบก็1,000กว่าบาทแล้วลูกค้าค่าชุบ1,400ละ59อ่ะลูกค้า59 59นะคะ1,250ลูกค้า อันนี้เป็นแฟชั่นนะคะ650 บาทเป็นแฟชั่นนะ เป็นเรือนแฟชั่นนะอยู่ลักษณะนี้นะเรือนก็แฟชั่นนะคะ ใครชอบแบบเรือนแฟชั่นลักษณะนี้นะคะ650 บาท ถ้าถือว่าประมาณ 3-4 กะรัตเนาะ56ค่ะ56นะ56 650 บาท อ่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นเรือนแฟชั่นทับทิมแท้ ก็ไซส์ก่อน อันนี้58ค่ะ58 650 บาท ทับทิมก็ประมาณ 5-6 กะรัตนะ 6-7 ได้ไหมป่าว่าอ่ะอันนี้ก็450ลูกค้า ทับทิมแท้อันนี้ทับทิมประมาณ 6-7 กะรัตนะ 55 54 55แฟชั่นนะนี่เรือนแฟชั่นนะทับทิมแท้55 650 บาท ไพลิน น้ำประมาณนี้นะไพลิน650 บาท น้ำประมาณนี้นะไพลิน650 บาท อันนี้เป็นพลอยพี่ปาหมดเลยนะ59 59เพราะว่าพลอยที่เก็บมาเดี๋ยวนี้ไปซื้อราคาก็ไม่ได้แล้วอันนี้งานเก็บ นี่น้ำสวยนะอันนี้650 บาทอันนี้เป็นงานแฟชั่นนะ เรือนแฟชั่นนะคะถึงลูกค้าไปซื้อ ถูกแต่ว่าลูกค้าไม่ได้พลอยแท้นะคะอันนี้พี่ปาเอาพลอยแท้มาคิดแค่ราคาพลอยอะค่ะ650 บาทนะคะ650 บาทเอาไปใส่ขำๆนะคะ อันนี้เรือนแฟชั่นค่ะเรือนแฟชั่นนะคะ250เอ้ย350 บาทค่ะทับทิมแท้นะคะ ทับทิมสวย350 บาท57 57ค่ะ57 57 350 บาท วันนี้พี่ปา อันนี้เป็นงานเงินนะคะ งานเงินแท้ อันนี้เป็นพลอยเนื้อแข็งนะคะมีบุษราคัมมีเขียวส่องนะคะ มี ทับทิมน้ำสีแดงสวยนะอันนี้เป็น งานจันนะพวกนี้เป็นพลอยจันนะลูกค้า52นะคะ52 850 บาทค่ะลูกค้า52 850มี2วงนะ ตรงนี้พี่ปาชอบสวยดี850 บาท อันนี้พลอยเนื้อแข็งนะคะ เห็นพลอยก็รู้แล้วไม่ใช่เพทายนะเป็นพลอยเนื้อแข็ง54ค่ะลูกค้าพวกนี้เป็นไพลิน แล้วมีเขียวส่องเลยเนาะสวยอันนี้น่าเขียวส่องเลยเนี่ยสวยนะคะ แล้วก็เป็นพลอยเนื้อของบุษราคัมแล้วก็เห็นมาทับทิมน้ำแดงแดง นะคะ ลูกค้า ไพลินเงินเรือนเงิน650 บาทค่ะ ไพลินเรือนเงิน650 บาท ไพลินแท้นะ ไซส์54นะ54นะ650 บาท ลูกค้าอันนี้เป็นทัวมารีนนะคะรอบนอกอะ่ะเม็ดกลางทับทิมแท้รุ่นนี้ก็850นะคะอันนี้งานทางจันทร์เดี๋ยวพี่ปามาเปลี่ยนพลอย52พี่ปามาเปลี่ยนพลอยเม็ดกลางอ่ะให้สวยขึ้นให้ได้ พลอยเนื้อแข็งไปนะคะ850 บาท มี2วงนะรุ่นนี้อ่ะนี่อีกวงหนึ่งสีจะจืดกับวงเมื่อตะกี้นะคะอ่ะก็สวยนะคะสวยแบบพัดเทลหน่อย 55ค่ะ55เงินแท้นะ เงินแท้55เงินแท้ อันเนี้ยคือพี่ปาคิดค่าพลอยนะ1,250เนี่ยเป็นบุษราคัมนะ ประมาณ 4-5 กะรัตนะลูกค้าแล้วก็มีทับทิมเม็ดข้างนี้เป็นงานเงินแท้นะลูกค้านะ งานเงินแท้1,250ค่ะอันนี้เป็นพลอยเม็ดใหญ่เนาะ56นะคะ56 1,250ลูกค้า อันนี้งานอันนี้650นะคะอันนี้เป็นทับทิมแท้นะคะ650 บาท เงินแท้นะ อุ๊ยแม่ทับทิมแท้เงินแท้นะคะลูกค้าทับทิมแท้เงินแท้นะคะ ทับทิมแท้เงินแท้650 บาทเนาะ ไซส์56นะคะลูกค้า56 56นะ อันนี้พี่ปามาขายถูกนะลูกค้าได้บุษราคัมตั้ง3เม็ดนะ850 บาทเนาะ เงินแท้ค่ะลูกค้าเงินแท้54อันนี้เป็นพลอยพี่ปาหมดเลยนะ54 54นะคะ850 บาทเงินแท้ รุ่นนี้มี2วงนะ ลง2วง อีกวงหนึ่ง52นะลูกค้าเป็นงานเงินแท้850 บาท อันนี้เป็นงานเงินแท้นะลูกค้า ไม่ได้ชุบเพิ่มนะ450 บาทเงินแท้นะคะไม่ได้ชุบเพิ่มทับทิมแท้ลูกค้าเพชรเป็น cubic zirconia พวก CZ นะคะ59อะลูกค้า59สวยงานสวย59ค่ะ450เงินแท้ค่ะ ลูกค้าอันนี้เงินแท้นะคะทับทิมแท้อันนี้ก็450นะลูกค้านะ ทับทิมแท้ใส่น่ารักน่ารักค่ะน่ารักน่ารัก57นะคะลูกค้า57ใส่น่ารักน่ารัก450รุ่นนี้เงินแท้ทับทิมสวยมากทับทิมก็ประมาณ 3-4 กะรัต 4 กะรัตได้เนาะ นะคะ เป็นงานเงินแท้รุ่นนี้650ลดเหลือ550 550นะ ไซส์56ค่ะลูกค้าค่ะ56 550อันนี้เป็นเรือนเงินแท้นะลูกค้าแล้วก็เป็นทับทิมสตาร์นะ อันนี้เป็นพลอยพี่ปลาหมดเลยนะที่เก็บไว้เนาะ56ค่ะลูกค้า450ค่ะ56 450อันนี้เป็นโอปอนะคะอันนี้ก็450 57นะคะลูกค้า57 57 450 บาท ลูกค้านี่พลอยสวยเห็นไหมสวย450นะนี่450พลอยสวย52อ่ะลูกค้าค่ะ52 450 บาท เงินแท้ อันนี้ไพลินนะลูกค้า450 บาทเงินแท้ค่ะ พี่ปาไม่หมกเม็ดนะอะไรเงินก็เงินอะไรแฟชั่นก็แฟชั่นนะ450 บาทไพลิน อันนี้เงินแท้450 บาทบททับทิมแท้นะ55ทับทิมแท้450 บาท อ๋อพี่ปาเปลี่ยนงานนี้จากโอปอเป็นไพลินแท้450 บาทค่ะ เปลี่ยนไพลินได้แล้ว เผื่อใครชอบ54ค่ะลูกค้า54ค่ะ450 บาทไพลินแท้นะ เงินแท้ด้วย เงินแท้ไพลินแท้ รุ่นนี้เป็นทับทิมสตาร์นะ ทับทิมสตาร์ รุ่นนี้52นะ52 450 บาทนะลูกค้า52 450 บาท อันนี้พี่บ่าวมาลดนะอันนี้เป็นไพลินนะคะเป็นงานขนหางช้าง54 450 บาทนะคะ ไพลินนะคะอันนี้ทรงแบบโบราณหน่อยเป็นหัวอย่างนี้ มีขนหางช้างด้วยนะ อันนี้มณีใต้น้ำสีม่วงนะลูกค้ารุ่นนี้ทรงผู้ชายนะ65ค่ะ รุ่นนี้ราคา650 บาทนะเป็นมณีใต้น้ำนะคะไม่ใช่พลอยแท้นะคะเป็นซีแซดนะคะ บางคนก็ใส่เอาฤกษ์เอาสีเอายามนะคะ นี่นะ650 บาท อันนี้เป็นงานเงินแท้นะคะทับทิมแท้ชุบขาวหนา5ไมล์650 บาท59อะลูกค้าค่ะ59ชุบขาว5ไมล์แล้วนะคะ องค์นี้650 บาทชุบขาว5ไมล์ค่ะ55ค่ะ55 650 บาท แล้วก็จะมีงานพวกนี้นะคะนี้2,500ไซส์54นะ2,500ไซส์54นะคะ แต่ก็จะแถมของให้อ่ะ ทุนมาแพงวงนี้แล้วไปเปลี่ยนทับทิมใหม่ด้วย54นะ2,500อันนี้งานเงินแท้นะ อันนี้ก็ โกเมน กับ มรกต2,500นะลูกค้านะ เรือนเงินแท้แบบ นะคะ อันนี้เหลือชิ้นเดียวแล้วหมดแล้วนะคะ แก้จุกใหม่ค่ะลูกค้าแก้จุกใหม่950 บาท950 บาทค่ะแก้จุกใหม่มีชิ้นเดียวแล้วหมดแล้วนะคะลูกค้าเหมาไปแล้ว รุ่นนี้ อันนี้ เดี๋ยวพี่ปาเอามาลดให้นะจ๊ะอันนี้ชิ้นใหญ่นะชิ้นใหญ่1,250อันนี้เป็น เขาเรียกว่าไข่มุกราตรีนะมาเหมาได้เลยนะคะ950 บาทค่ะ950 บาทมีขนหางช้างนะแบบรุ่นขนหางช้างนะคะ นะคะ950 บาทแล้วก็ไซส์เล็กคิด850 บาทนะคะไม่ได้เล็กนะคะ ใหญ่นะคะ850 850 950นะจ๊ะ เดี๋ยวมาลดงานให้นะคะ ลูกค้าค่ะลูกค้าต้องแคปภาพนะ แคปภาพแล้วก็ มาถามพี่ปานะลูกค้าอย่ามาให้พี่ปามโนนะว่าชิ้นไหนถ้าเราแคปภาพมันทำงานสะดวกทั้งสองฝ่ายเข้าใจไหมทำงานสะดวกทั้งสองฝ่ายพี่ปาพอเห็นภาพปุ๊บอ๋ออันนี้ยังอยู่ค่ะเดี๋ยวสักพักก็ส่งภาพไปใหม่ให้แล้วก็เบอร์โทร 0949095628 นะไลน์ก็สุปลาทัมมากับดีดีริชชี่นะคะ ชิ้นนี้พี่ปาขายอยู่ 1,250 นะคะ ลดเหลือ980 บาทนะคะชิ้นละ980 บาทนะเงินแท้นะคะ980 บาทที่ลดราคาเพราะมันยังไม่มีใครซื้อถ้ามีคนซื้อปุ๊บนี้ไม่ลดนะคะ980 บาทนะคะทับทิมประมาณ30 กะรัตได้นะต่อชิ้นนะเนี่ย25 ถึง 30 กะรัต25 25ได้นะ เนี่ย25 ถึง 30 กะรัตนะ อันนี้ให้980นะคะเหมาไปเลยหมดแล้วหมดเลย อ๋อนี่ลงให้อีกอันหนึ่งอันนี้เป็นทับทิมออกสตาร์นะรุ่นนี้พี่ปาขายอยู่650แต่ อันก่อนขายไป450แต่อันนี้ชิ้นนี้ให้550นะ ชิ้นนี้550ลูกค้าอันนี้เป็น1,250อันนี้เป็นซิตรินนะ ซิตรินงานสวย 1,250ค่ะลูกค้า กำไร50 บาท ไซส์60พอค่ารถแล้วกำไร50 บาทไม่กล้าขายแพงอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่กล้าขายแพงอ่ะไม่กล้าขายแพงอ่ะขายไม่ออกค่ะขายแพงอ่ะค่ะ อันนี้1,250ลูกค้ากำไร50 บาทหักค่ารถแล้วนะคะ1,250อันนี้ เงินแท้นะคะนะหมดแล้วหมดเลยอ่ะ57ค่ะ57นะคะ อันนี้57นะ อันนี้เป็นซิตรินอันนี้เป็นโชมารีนนะคะงานเงินแท้60ค่ะลูกค้าอันนี้60น้ำสวยมากค่ะ แล้วก็จะมีทัวมารีนนะคะ ทัวมารีนต่างหู ต่างหูเนี่ยต่างหูทัวมารีน1,250ค่ะลูกค้าต่างหูทัวมารีน1,250จี้ทัวมารีน850เป็นงานแบบโบราณโบราณน่ารักน่ารักกิ๊บเก๋ยูเลกา850 บาทเงินแท้นะ แล้วก็มีแหวนก็1,250นะลูกค้านะ แหวนก็1,200อันนี้พี่เปามาแยกขายนะคะ1,250ค่ะลูกค้า57นะคะลูกค้างานเงินหนานะหนาปึ๊ดเลย1,250เป็นงานทัวมารีนนะคะ โอเคอันนี้อันแปลว่าหมดนะคะ หมดตรงนี้นะคะ ก็ ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่สุด ที่มารับชมรับฟังนะแต่พี่ปาชอบต่างหูรุ่นนี้มากเลยสวยพี่ปาชอบอ่ะคนอื่นไม่ชอบไม่รู้พี่ปาชอบพี่ปาใส่ของพี่ปามีอยู่คู่หนึ่งขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ